ลองเล่นแบบไม่ลกไหมตอนนี้เราจะเล่นแบบไม่ลกเราจะไม่ลกไม่ลน
พี่คนพี่คน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ยใครกระชากปืนใคร
หนู
ตกใจหมดเลย
พี่ไข่พี่บุกพี่จะไม่โลกไง
ไม่โลกไม่โลกเราจะใจเย็นๆเราจะไม่โลกใจเย็นๆใจเย็น
มีคนอยู่ในเมือง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเมืองไหน
เออไอ้ยะ
เราอย่าลนเราอย่าลน
ไอ้ยะ
เราอย่าลน
ไอ้ยะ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 
เราต้องทำตัวให้ดีนะเข้าไว้ เราอย่าลนเราอย่าลน
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาวหนูมีเวลาเล่นกับพี่แค่เล็กน้อย
ทำไมอ่ะ
หนูปวดฟัน พี่ไม่ควรใช้แรงงานคนป่วยนะนะ
บอกให้ไปนอนก็ไม่ไปนอนไม่ได้ใช้แรงงานเลยลงไหน
เออ เราเก็บเครื่องบินแล้วกัน
<laughs> ดีไม่ขาดใจตายก่อน
เลือกเม็ดหนึ่ง
ไปนะลงเก็บเครื่องบินนะ
ไป อ่าห
โกโก้โกโก้
นูขึ้นชื่อเรื่องการกั้นหายใจพี่ไม่รู้หรอก
หนูกั้นหายใจได้กี่วิ
หนูไม่รู้หนูไม่เคยนับ
เดี๋ยวพี่นับให้ลองพูดคำว่ารักเริ่มเอา
มันกระดากปากอ่ะพี่
<laughs> ก็ไม่ได้บอกว่ารักใครดิ
อ๋อ ไม่ได้มันรักมันรอเรือไงรอเรือมันก็ต้องเป็นรอเรือรอลิงมันก็ต้องเป็นรอลิง
มีคนมาไหม
ไม่เห็นเลยตามน้องกวินมาเออ
เฮ้ยพี่ได้เข็มขัด
จริงเหรอ
เอาทำอะไรวะ เอาทำอะไรวะเนี่ยมันบอกว่าเข็มขัดโอเค
อ๋อเข็มขัดโอเคเฮ้ยหนูรู้หนูรู้จัก
อะไรอ่ะ
เข็มขัดโอเคไง
ใช่มันคือเข็มขัดโอเค
โอเคนะคะนะคะออกมาสักแป๊บหนึ่ง
หนูถือปืนได้กี่มือน่ะ
ฮะ สองมือ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเป็นไงเท่ปะ
พี่ใส่จักรแลดีปืนเหรอ
<laughs> ก็นึกว่าจะตื่นเต้นเพราะพี่ถือปืนนี้ มันตื่นเต้นอะไรกับจักรแล้ดิปืนอะไรนะ
จักรแลนี่ปืนเหรอ พี่ใช้จักรแลนี่ปืน
ใช่พี่มีความสามารถพิเศษ
เลยด้านหลังนั้น บ้องอะไรอ่ะ
มันคือกระเป๋า
กระเป๋าบ้องเหรอ
บ้องไหนอีก <laughs>
ทำไมพี่มีกระเป๋าบ้องอ่ะ
มันเป็นกระเป๋าเวลหนึ่งของอะไรก็ไม่รู้ซื้อมานานละ
อ๋อเวลสองมันก็จะ
เป็นไร
ปวดฟัน เฮ้ยหนูเจอหนูเจอหนูเจอ
เจออะไรอ่ะ
เจอเหรียญ เฮ้ยหนูเจอหนูเจอ
เอาไปแลกของ
เจอมีดไม่มีใครเลยอ่ะเงียบเชียบเงียบเชียบมาก
ก็มันไกลไงใครละพามาลงตัวเนี้ย
เหงาจังเลยเหงาจัง
เข็มขัดโอเค
พี่รู้จักเพลงกินแมงสาบไหม
ทำไมอ่ะ
พี่รู้จักเพลงกินแมงสาบไหม
เพลงอะไรวะเพลงกินแมงสาบ
หนูติดหูมากเลยตอนเนี้ย
มันร้องยังไง
ฉัน ชอบกินแมงสาบหรือจะตะขาบก็ชอบเหมือนกัน
เพลงอะไรวะ
หากใคร จะมารักฉัน
มีลูกคอด้วย
ต้องมีอะไรคล้ายกัน ฉันจึงพิจารณา ฉัน เรามีเสียงลบหน่อยนิดนึงนะ ข้าชอบกินจี หรือจะเป็นขี้ ก็ชอบนักนะ
ชอบกินขี้ด้วยเหรอ
เพลงมันร้องอย่างนี้หนูร้องทุกวันจนหนูรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วหนูชอบกินขี้วะเนี่ย มันเป็นเพลงที่รู้สึกว่ามันเกิดมาเพื่อหนูอ่ะ
ไปเร็วไปไหน
มีใครอยู่บ้างเนี่ย หิมะหรือว่ารังแคน้องกินมีรังแคตกด้วยพี่
มีคนไหมครับ มีคนไหมครับ อะไรนะ
รังแค
ไหนรังแค
รังแคกระจายจากขน
เขาเรียกประกายมันไม่ใช่รังแค
รังแคกระจายจากขน
รังแคกระจายจากคนด้วย
หนูเพิ่งรู้ว่าหนูมีชุดนี้คือไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ย อ่ะมีคนมีคน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เมื่อกี้มีคนอยู่หลังบ้านนี้มีคนอยู่หลังบ้านนี้หนูเห็นหนูเห็น
เป็นอะไรที่ทำไมต้องซื้อด้วย ไหนคน
มันอยู่หลังบ้านนี้เมื่อกี้หนูเห็นนั่นน่ะมันอยู่บ้านแล้วบ้านตรงนั้นน่ะมันอยู่บ้านข้างในมันอยู่บ้านข้างในมันวิ่งวนไปวนมาในบ้านน่ะ
หลังไหน
หลังตรงข้างหน้าเนี่ยหลังข้างหน้าสีเขียวเนี่ย
ไม่ยิงมันเรา
มันมีแต่ปืนอะไรเนี่ย
มันล้มมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่งสามหน่อยสามแล้ว
หน่วยซ้ำหน่วยซ้ำ
ตายตายมันตายมันตายมัน ใครกระโดดเมื่อกี้ใครกระโดด
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ทางขวาพี่ฟองเนี่ยทางใต้เนี่ยใต้ตีนเรา
ปีนใต้เราเหรอ
ใช่
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงกระชากปืน
ในบ้านเล็กๆกันอะในบ้านเล็กๆอะ
ได้
ผมจะชาร์จเหรอ
cover me cover me
ขอเบอร์อยู่ขอเบอร์อยู่ บอกเลยพี่ฟองบอกเลย ชาร์จมัน
ลองปืนใหม่ลองปืนใหม่
ยิง
เอา
ยิงมัน อยู่หลัง
มันเข้าไปในบ้านมันเข้าไปในบ้านแล้วมันเข้าไปในบ้านแล้ว
ในบ้านไหน
อย่าทำก้อยอย่าทำก้อย
ตาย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 มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า
เอากระสุนเอ้ยหนูเอาปืนหนูเอาปืนหนูเอาปืนฟาด
อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งลุกนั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 ่งอย่ายืนนิ่งลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งเร็วลุกนั่ง
เครียดพี่
ลุกนั่งด้วยลุกนั่งด้วย
นั่ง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 
ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง
นั่ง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 
เป็นไงลูกซองตัวนั้นดีปะพี่ฟอง
ก็ได้อยู่
มาแทนที่สปาได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือหนูยิงไปเมื่อกี้ปืนมันดีดอ่ะมันยิงโดนไปไม่กี่นัดเองอ่ะ
ไปต่อ นี่พี่เก็บไปสองแล้วล่ะ
เฮ้ย
อะไร
เป็นเพราะพี่มีน้องกวินหรอกนะเฮ้ย
ใครสั่งใครสอนให้ยืนปั๊มยากลางถนน
หนูไม่ต้องมีใครสอนหนูก็ไปปรมาจารย์แล้วนะเนี่ย
ปรมาจารย์อะไร
ความโลก
ปรมาจารย์ความโลกลองเล่นแบบไม่โลกไหมตอนนี้เราจะเล่นแบบไม่โลกเราจะไม่โลกไม่ลนเราจะเล่นแบบ
เราต้องทำยังไงอ่ะเราต้องเขียนคอคนแล้วกลืนลงท้องเหรอ
<laughs> เอาไปต้องเขียนคอคนและกินลงทองด้วย
หนูดูมาจากอนิเมะอะ
เรื่องอะไรอยู่วะ
อนิเมะญี่ปุ่นอ่ะมันชอบเขียนคอคนแล้วกลืนลงท้อง
เราลงไปในบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราโดนยึดสองฝั่ง
เรามีเกาะ 16ไหมอ่ะหนูอยากได้เกาะ16จังเลย
มันมีแค่4 ก่อน16อะไรอ่ะแค่นี้จะยิงกันไม่ตายแล้วเนี่ยให้ตายเหอะ
โอ้โห
แค่ก่อ4กับก่อข่าวได้ยิงกันไม่ตายเอาก่อ16อีก
มีคนเมิน
คนฝั่งตรงข้ามนะคน
ใช่หรอ เออ
เราไม่วอมันเราไม่วอ
มันมองไม่เห็นมันหลุดระยะหลุดระยะหลุดระยะ
ระยะลบก่อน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 ทำไมมีรถจอดตรงนี้วะเนี่ยพี่ฟองแสดงว่าต้องมีคนเคยมาแถวนี้ทำอะไรเนี่ยขอไอ้วอหน่อยขอไอ้วอด่วนจีด่วน ทำอะไรดิ <laughs>
สาวนักระเบิดรถ
อะไรคือสาวนักระเบิดรถ
เราดักไว้ตรงนี้เออเผื่อมีใครจะมาขึ้นรถ
มันจะใช้ได้จริงๆเหรอ
ไอ้เนียนเนียนอึ่งครึง
อะไรคือเดียนครึ่ง
เราขับรถไปอยู่บนกับดักระเบิดได้ป่ะพี่อ่ะ
มันก็ระเบิดสิจะได้ขับไปได้ไงเออเฮ้ยใครกระชากปืน
เอ้าจริงเหรอ หนู
ใคร ตกใจหมดเลย
พี่ไหนพี่บุกพี่จะไปโลกไง
ไม่โลกไม่โลกเราจะใจเย็นๆเราจะไม่โลกใจเย็นๆใจเย็นๆ
มีคนอยู่ในเมือง
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเมืองไหน
คนหรือมอไซค์300คนหรือมอไซค์ส่งให้หนูหน่อย
300ไหนวะมอไซค์ไหนอะ
สีแดงๆถังเหรออะไรอ่ะ
ถังตรงไหน อย่าโลกอย่าโลกใจเย็นเราอย่าโลกเข้าบ้านกันก่อน
จะมา
เฮ้ยหลบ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 ได้ไหมหลบได้ไหมหลบหลบหลบ
ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นปั๊มยาเร็วปั๊มยาเร็วมันจะมาแล้ว
พี่หนูเข้าไปปั๊มยาก่อนนะ
มันไม่โดนวะเนี่ยปั๊มยาเร็วปั๊มยา
ปั๊มยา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 
เร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันจะมาแล้วปั๊มยาเร็วเร็วเร็วเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาปั๊มยาหนูอยู่ในบ้านหนูอยู่ในบ้าน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันต้องเข้ามามันต้องเข้ามาเพราะว่ามันอยู่นอกวงฟองมารอดักมันเร็ว
เออรอดักรอดัก
มันไปทางขวาทางขวาทางขวาบ้านทางขวา
บ้านทางขวาบ้านทางขวา
บ้านหน้าเราเนี่ยบ้านหน้าเราเนี่ย
ปืนฉาด
นี่มันอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านข้างหน้าเราเนี่ย
บ้านหน้าไหน
เนี่ยบ้านทางขวาเราเนี่ยบ้านข้างหน้า เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่บ้านหลังขาวๆเห็นไหม
เฮ้ยเห็น
มันวิ่งออกมาแล้วทางขวาซ้ายตัวนึงเอาตัวซ้ายก่อนเอาตัวซ้ายก่อน
ซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่ง แผนของเจ้า
เดี๋ยวยิงมันในบ้านในบ้านในบ้าน ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งพี่ปอลงไปหนึ่งเพื่อนมาอยู่ไหนเพื่อนมาอยู่ไหน ทำอะไรทำอะไร
เออ
ในบ้านในบ้านอีกตัวหนึ่ง ฟองชาร์จฟองชาร์จ ร้องเพลงมันฟังหน่อย
ฉัน ชอบกินแมงสาบ
<laughs> ปั๊มยาก่อนวงมาแล้ว
หรือจะตะภาพก็ชอบเหมือนกัน
เพลงอะไรวะเนี่ย
โคตรโหดว่ะเมื่อกี้ หนูยืนยิงแบบหนูไม่กลัวตายเลย
ใช่ อันนั้นคือไม่กลัวตาย
เป้านิ่งเขาเรียกเป้านิ่งพี่มีคนขึ้นเขามีคนขึ้นเขา
เขาไหนยิงมัน
สองคนสองคน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งสามสาม
เออ ไปไปไป
อย่าล้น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 
อยู่ข้างบน
อย่าล้นอย่าล้นบอกว่าอย่าล้นอย่าล้น
สายตาหนูดุดเยี่ยวเพราะว่าหนูคือนกควิน
นกวินมันเกี่ยวอะไรกับเหยี่ยว
เป็นนกเหมือนกันไม่ใช่หรอ
เราอย่าล้นเราอย่าล้น
ขยะ ขยะ
เราอย่าล้น
ขยะขยะขยะ
เราต้องทำตัวให้ดีดาเข้าไว้
ขยะ
เราอย่าล้นเราอย่าล้น
ขยะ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 
เราอย่าล้น
ฉัน ชอบกิน
ไอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ล่อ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 
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยนั่น
ไม่ยิงยิง
เฮ้ยเกาะเว้น
ยิงมันยิงเกาะยิงเกาะโดนฝั่งนู้นยิงเจาะเกาะ มันวิ่งแล้ววิ่งแล้วยิงมัน
ไปออกไปออก
ตายตายตาย มันยังยิงกันอยู่มันยังยิงกันอยู่
เราไม่รู้จักค่าเลย
มันอยู่บนสะพานพี่ฟองเราต้องขึ้นสะพานเราขึ้นสะพานหรือเราจะอยู่ใต้สะพานอยู่ใต้สะพานดีกว่าไอ้ฟองอยู่ใต้สะพานเฮ้ยมีอีกตัวมีวิ่งมาพี่ฟองวิ่งมา เร็วกระโดดไปด้วยกระโดดด้วย ตรงนี้อยู่ไม่ได้เราต้องเข้าใต้สะพานนี้
เบิร์ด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 
เข้าใต้สะพานนี้
เฮ้ยพี่มันมีใต้สะพาน
มาหลบใต้สะพานแล้วหลบใต้สะพานเราอยากใต้สะพานนี้ก่อนฟองเตรียมระเบิดเข้าไว้ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนแล้วปั๊มยาปั๊มยา
ปาไปหมดแล้วว่าระเบิดเหลือลูกเดียว
อุ้ยพี่ฟองปั๊มยาเร็ว
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
มันมายังมันต้องอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละฉันนี่ก็เป็นของเรามาแล้วพี่ฟอง
ของเราต้องเป็นแชมป์นี้
มันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งพี่ฟองนู้นน่ะ ปาระเบิดไป
อ้าไอ้ไอ้ไอ้ยายายาไอ้ไอ้ไอ้
บวกมันบวกมันจีบลูกซองลูกซอง ยิงเลย ยิงเลย ยิงมัน
เออเออ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ฟองฝั่งนี้มันมีโล่มันมีโล่ระวังโล่
ไอ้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  ว้า เฮ้ยเล่นครั้งแรกก็แชมป์เลยเหรอ
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม